ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยัดลงมาครับในราคาแบบจับต้องได้เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ นะ gyro ครับ อ่ะนี่ผมหมุนให้ดูเลย gyro ใช้ได้ปกติเลยครับไม่มีหน่วงเลยครับการ touch อ่ะติดดีครับการ touch ติดดีนะ ไม่มี touch ลั่นไม่มี touch อะไรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูจุดขัดใจที่ผมเจอบ้างดีกว่าครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่ต้องหักคะแนนเหมือนกันเนาะสาย entertainment เนี่ยบอกเลยว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้ เปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆครับกับ vivo V ยี่สิบเก้า ห้าจี ครับแล้วก็มันอยู่ตรงหน้าผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเเดี๋ยวเราจะได้มาทดสอบการเล่นเกมกันสักทีครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นแฟนคลับ vivo ทุกซีรีส์นะไม่ว่าจะออกรุ่นไหนมาเนี่ยก็เล่นเกมได้ดีทุกรุ่นจริงๆครับโดยเฉพาะรุ่นนี้ครับรุ่นกลางครับอย่าง V Series เนี่ยต้องบอกว่าด้วยสเปคด้วยดีไซน์ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ยัดลงมาครับในราคาแบบจับต้องได้เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะตัวนี้ครับ vivo V ยี่สิบเก้า ห้าจี ครับราคาเนี่ยเปิดมาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับดูจากสเปคแล้วถือว่าเป็นสเปคที่คุ้มค่าเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าเวลาเอามาเล่นเกมแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมอาสามาทดสอบการเล่นเกมให้ดูเองครับแต่ก่อนไปทดสอบครับเดี๋ยวเราพูดถึงตัวนี้นิดนึงครับนี่ครับเป็นหูฟังของทางแบรนด์ vivo เหมือนกันครับแต่มันไม่ได้แถมมากับตัวเครื่องนะพอดีวันนั้นผมไปงานเปิดตัวเจ้า vivo ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็เขาเนี่ยจับรางวัลแจกหูฟังแล้วผมเนี่ยดันโชคดีได้มาครับก็เลยเอามารีวิวสั้นๆให้ดูในคลิปนี้เลยดีกว่าว่ามันจะดีขนาดไหนครับกับ vivo True Wireless สอง ANC นะอ่ะเป็นตัวตัดเสียงรบกวนครับอ่ะเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูทั้งสองตัวเลยครับพร้อมแล้วก็ไปดูเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอุปกรณ์ในกล่องของเจ้า vivo V ยี่สิบเก้า ห้าจี ก่อนครับอ่ะแกะดีกว่าครับ โป๊ะ โอเคแกะออกมาอย่างแรกที่เจอครับก็คือเจ้าเครื่อง vivo V ยี่สิบเก้า ห้าจี ครับซึ่ง vivo V ยี่สิบเก้า ห้าจี ตัวนี้เนี่ยมีให้เลือกหมดสามสีนะตัวที่อยู่บนมือผมเนี่ยเป็นสี Magic Maroon ครับอีกสองสีครับก็เป็น Starry Purple ครับแล้วก็ Noble Black ครับเดี๋ยวค่อยพูดกันครับเปิดออกมาครับ ก็จะเจอเซ็ตหย่อสูตรของไม่ใช่ครับก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆครับนี่แล้วก็เข็มจิ้มซิมครับอ่าให้มาหนึ่งเข็มครับก็อันนี้ครับเป็นเคสใสนะก็ไม่ใช่ hard case นะเป็น soft case ครับให้มาหนึ่งเคสด้วยอ่ะไปประกบอย่างนี้ไปต่อมาครับ เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะ to Type A ครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็นอะแดปเตอร์ fast charge นะอ่ะอุปกรณ์ในกล่องก็มีเท่านี้แหละครับ สิ่งที่หายไปอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือหูฟัง ก็หูฟัง สามจุดห้า vivo ตัดทิ้งไปแล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่น่าจะมีพอร์ต สามจุดห้า นะ อ่ะใช่ไม่มีครับ แต่ทำไมคุณถึงไม่แถมไอตัวอะแดปเตอร์ตัวแปลง Type C to สามจุดห้า มาให้ด้วยล่ะเผื่อคนเอาไปเล่นเกมไง อันนี้ก็ต้องไปหาซื้อเพิ่มเนาะไอตัวนี้ อ่าโอเค มาโอเคครับ เมื่อกี้เราดูอุปกรณ์ในกล่องมาใช่ไหมเรามาดูที่ดีไซน์กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ เนี่ยดีไซน์สวยมากครับ มากับกล้องหลังทั้งหมด สาม เลน แล้วก็มีวงแฟลชตรงนี้เนี่ย แล้วก็ข้างล่างครับนี่ก็จะมีลำโพงครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลำโพงแบบเดี่ยวหรือแบบคู่นะ แต่ vivo เนี่ยถ้าเป็นรุ่น V Series ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนมากจะเป็นลำโพงแบบเดี่ยว เครื่องก็ค่อนข้างจะบางนะเนี่ยบางมากๆครับ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักเลยครับเบาครับ หน้าจอการจับถือนี่ก็ถนัดถนีมือดีดีครับนี่ตัวโมดูลกล้องเนี่ยไม่ได้แบบว่าหนาจนเกินไปทำให้เรารู้สึกว่าจับไม่สะดวกนะ มาดูสเปคที่เกี่ยวข้องกับการเล่นเกมกันหน่อยครับ ตัวนี้ครับใช้ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี ครับ ก็ถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่ค่อนข้างสูงแล้วนะ แรมครับตัวนี้ให้มาเยอะครับที่ สิบสองกิกะไบต์นะ ส่วน Storage ครับ เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ครับ แบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้มาค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะ เห็นบางๆแบบนี้นะ ให้มาที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับ fast charge แปดสิบ วัตต์ที่แถมมาในกล่องอีกด้วยครับ นี่ให้มาด้วยครับ Wi-Fi ครับ ตัวนี้ยังเป็น Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะ ส่วน Bluetooth ครับเป็น Bluetooth ห้าจุดสอง ส่วนหน้าจอครับก็เป็นหน้าจอระดับเกรดสูงๆเลยนะ เป็นหน้าจอ AMOLED Refresh Rate ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มี Touch Sampling Rate อยู่ที่ สามร้อย เฮิรตซ์ สามร้อย เฮิรตซ์ ถือว่าสูงมากนะสำหรับหน้าจอระดับนี้ครับ แล้วก็ค่าความสว่างตรงนี้ครับให้สูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อย nit เลยครับ สุดท้ายครับตัวนี้ครับมากับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด อ่า ทุกอย่างเนี่ยยัดมาเต็มที่ครับ แล้วก็ในราคาที่แบบว่าไม่เกิน หมื่นห้าพัน อันนี้ถือว่าโอเคนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเวลาเอาไปเล่นเกมโดยรวมจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าในการเล่นเกมครับ มาพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ เกมแรกที่เราจะทดสอบก็คือ ROV ก่อนเลยไหมอ่ะเกมง่ายๆ มาก่อนเข้าไปเล่นครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่ามันมี game mode อยู่นะของ vivo เนี่ยอ่ะเลื่อนซ้ายมาครับนี่ครับมันก็จะบอกว่า ซี พี ยู เท่าไหร่ จี พี ยู ใช้ไปเท่าไหร่ครับ เล่นเกมไปกี่แล้วกี่นาทีกี่ชั่วโมงครับ แบตเหลือเท่าไหร่ครับ แล้วก็สามารถ boost ได้อ่าเนี่ย boost ได้มีโหมดให้เลือกหลายโหมดเลยครับ แล้วก็ข้างล่างก็มีแบบพวกฟีเจอร์ต่างๆครับ เปลี่ยนเสียงได้อ่ามีใครชอบสายเปลี่ยนเสียงมีให้เลือกครับ motion control คืออะไรเอ่ย อ๋อ เราสามารถอย่างเงี้ยพอมันเรา mapping ปุ่มใช่ไหมแล้วเราก็เลื่อนขวาอย่างเงี้ย motion อย่างเงี้ยมันจะกดปุ่มขวาให้ ถ้าเลื่อนซ้ายมันจะกดปุ่มนี้ให้เฮ้ยอันนี้อันนี้น่าจะมีประโยชน์ก็เป็น game mode ที่ค่อนข้างจะมีลูกเล่นให้เราเล่นหลากหลายนะ อันนี้น่าจะโอเคครับ มา ROV นะ โอเค เราไปดู setting ก่อนครับ ภาพปรับได้ถึง Ultra นะ แล้วก็การแสดงผลเนี่ย ก็ยังอยู่ที่สูงครับ Particle สูงมาก โอเค เอฟ พี เอส ครับ นี่ปรับได้ถึง High นะ โอเค ก็คือปรับสุดได้หมดเลยครับ เกม ROV เนี่ย เนี่ย เสียงมันออกข้างเดียวเนี่ย เสียดายตรงนี้นิดเดียวนะแหมถ้าเป็นลำโพงแบบคู่จะดีกว่านี้ อ่ะ ดูการโหลดครับ ผมอยู่ไหน อยู่นี่ โหลดเสร็จแล้วแสดงว่าเครื่องแรงมาก เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี ที่ใช้ได้เลย เอาเรื่องอยู่นะ ดูซิตรงนี้ frame rate วิ่งอยู่ ห้าสิบเก้า หกสิบ ประมาณนี้ อ่า ใช้ได้ touch ติดดี เนี่ย touch ติดดีครับ นี่ touch ติดดีครับ frame rate ก็เนี่ย หกสิบ ภาพสวยเชียร์ เสียงก็ถึงเป็นลำโพงแบบเดียว ถ้าเล่นเกมพวกเกม ROV พวกนี้เสียงก็ยังได้อยู่นะ ก็ยังมีความกระหึ่มอยู่ครับ แต่ออกด้านเดียวครับ การจับถือ feeling ใช้ได้เลยครับ เล่น ROV ครับ เล่น สอง นิ้วเนี่ย เพราะ ROV มันได้แค่ สอง นิ้วใช่ไหม ROV ถือว่าผ่านแน่นอนครับ สิบเต็มสิบ ไม่มีอะไรหักครับ ไม่นับเรื่องเสียงนะ ไม่นับเรื่องเสียง เรานับแค่การเล่นการ touching ครับอ่าเรียบร้อย ตายซะแล้วครับ มา ไปเกมต่อไปดีกว่าครับ มาเกมต่อไปครับ FIFA Mobile ดีกว่าครับสำหรับคอเกมฟุตบอลฟุตบอลนะ มาดูที่กราฟิกกันหน่อยครับ ตัวกราฟิกเนี่ยมันปรับได้ที่ Ultra เลยนะนี่ Ultra เลยครับ แล้วก็ Resolution เนี่ยปรับ High แล้วก็ Frame Rate ปรับได้ที่ หกสิบ ครับการเล่น FIFA เนี่ยมันจะสำคัญตรงที่การ touch นี่แหละ ว่ามันจะสามารถแบบบังคับตัวละครดีหรือเปล่าครับ ปุ่มไหลลื่นหรือเปล่าครับเนี่ยการกดเนี่ยบางทีการกดปุ่มเนี่ยมันมีผลต่อการแบบยิงเข้าไปเลยไงใช้ได้ touching ดีครับ ภาพสวยด้วยนะทำนิ้วดีครับ ไม่ได้ขัดใจอะไรครับ อืมปัดโค้งๆด้วยเลวานโอ้โหนี่เอียงมาโอเคเนี่ยก็บังคับดีนะเนี่ยมาเนี่ยการกดสกง skill ได้อยู่เห็นไหมสู้เข้าไปเลยเอ๊ะฮะ touching ดีมาก เก่งกับบอทละผมอะฟีฟ่าโอเค ถือว่าผ่านไม่มีอะไรต้องติครับสิบเต็มสิบเหมือนเดิมครับ ไปไปเกมต่อไปดีกว่าครับ มาเกมต่อมาครับ PUBG Mobile ดีกว่ามาที่เกมค่อนข้างจะขยับกราฟิกขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดู setting กันหน่อยดีกว่าครับ ว่าเป็นอย่างไรครับมากราฟิกครับ อ่ะ มันเปิดสูงสุดได้ที่ เอช ดี อาร์ นะนี่ เอช ดี อาร์ ครับ แล้วก็ frame rate จะอยู่ที่ Ultra ครับ แต่ถ้าเปิดไปที่ smooth ดูซิ ตัว frame rate เนี่ยมันจะปรับมาได้ที่ Extreme นะ ก็คือ หกสิบ frame rate นะอ่ะการเล่น พับจี เนี่ยต้องใช้ทุกอย่างของมือถือจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการ touch gyro หน้าจอต้องใหญ่ครับ เพราะการวาง สี่ นิ้วเนี่ยบางทีหน้าจอใหญ่มันมันจะได้เปรียบกว่าหน้าจอเล็กเนาะ gyro ครับ อ่ะนี่ผมหมุนให้ดูเลย gyro ใช้ได้ปกติเลยครับ ไม่มีหน่วงเลยครับการ touch อ่ะติดดีครับการ touch ติดดีนะ ไม่มี touch ลั่นไม่มี touch อะไรเลยนะเนี่ยตั้งสายโยกสายขวามาติดดี touch ติดดี คนครับ เดี๋ยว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  มาคนมาแล้วครับ นี่ไงนี่ไง เป็นไงใช้ได้ ขอยืมบ้างดิเพื่อน อ่านี่ เห็นไหม ขอแย่งเพื่อนยิงหน่อยใจเราใช้ได้เลย ไม่เจออาการสะดุดเลยนะจริงๆถ้าเล่น พับจี ใน มือถือเรทราคาเนี้ยบางทีผมจะเจอบางรุ่นที่มันกึกกักกึกกักสมกึกสมกักอยู่นะแต่อันนี้คือใช้ได้เลย นี่นะ เห็นไหม ใช้ได้อยู่แล้ว gyro เนี่ย แต่ พับจี บอกเลยว่าไม่หักเหมือนกันสิบเต็มสิบครับเยี่ยมการเล่นโอเคมากๆครับมาเกมต่อไปดีกว่าครับ มาเกมต่อมาครับมาลองเกมนี้ดีกว่าครับเกมที่ค่อนข้างจะกินสเปคเหมือนกันครับเป็นเกม Dead by Daylight นะกราฟิกอ่ะนี่ครับมันปรับได้ที่หกสิบ frame rate เลยนะแล้วก็กราฟิกเนี่ยได้ Ultra นะอ่าแล้วก็ผมติ๊ก Ultra ทุกอย่างเลยนะ Render Quality Quality Setting นี่ Ultra หมดเลยครับไป การทับเป็นไงบ้างดูซิ ถามเพื่อนไหมครับช่วยปั่นไฟเนี่ย touching ภาพสวย เนี่ย touch แบบนี่เห็นไหมการ touch การจุกนี่ เฮ้ยมองกูอยู่ปะเนี่ย ไปแล้วครับ วิ่งดิครับรออะไรอยู่ครับ จุกครับจุก จุกครับ หนีก่อนเลยครับเป็นไง คล่องเลยครับบังทัดดีเลยครับไม่มีปัญหานะ เฮ้ยโอ้มี frame rate ตกนิดนึงนะ เนี่ยมี frame rate ตกบ้างนะเวลา เวลาวิ่งไล่ไอ้ตัวปีศาจเนี่ย มีมี frame rate ตกอยู่ให้เห็นอยู่เมื่อกี้ครับ มา ถือว่าผ่าน มาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบแกะกล่องเจ้า vivo True Wireless สอง แบบเร็วๆนะ ตัวหูฟังครับตัวนี้ครับเป็น driver แบบ สิบสองจุดสอง มิลลิเมตรนะ ย่านความถี่ครับก็เป็นความถี่ทั่วไปของหูฟังเลยครับ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะ รองรับการใช้งานแบบสองข้างเป็น voice ได้สองข้างเลยคุยได้สองข้างเลยครับ อย่างที่บอกครับตัวไมโครโฟนครับมีระบบตัดเสียง ANC นะอ่ะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง ครับ แล้วก็มีค่า latency เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปด millisecond ชวบแกะเลยครับ ไม่ต้องรอแล้วครับ คลิปนี้เอาอยากให้เน้นที่ตัว vivo V ยี่สิบเก้า ห้าจี มากกว่า แต่ก็ไหนๆก็ได้หูฟังมาแล้วก็ใช้ทีเดียวเลยครับ ให้มันรู้เรื่องไปเลยครับอ่ะแกะกล่องมานี่เลยครับ เร็วๆเลยนะอ่ะมีตัวคู่มือข้างในก็จะมีตัวสายชาร์จ C นะตัว Type A ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับนะเป็นจุกซิลิโคนสำรองให้มาทั้งหมดสองไซส์เงาวับเลย หูฟังตัวเคสเนี่ยเป็นพลาสติกครับ แต่ก็ใช้ได้แต่คือเคสชวนเป็นรอยนิ้วมือเหมือนกันครับเนี่ยเป็นรอยนิ้วมือนะเคสเนี่ยโอเคเปิดมาเลยครับ ด้านในก็จะเป็นหูฟังอ่ะเคสแล้วก็ตัวหูฟังนี่ให้มาต่อเรียบร้อยแล้วครับ นี่เข้าดู setting กันหน่อยครับ เข้ามาใน setting ครับของมันก็จะมีนี่โหมดให้เรากดเล่นๆนะเนี่ยอ่ะมี transparency mode เนี่ยมันจะเหมือนมีเสียง ambient เข้ามาในหูนะอ่ะไหนลองแบบ noise cancellation ดิอ่ะตอนนี้คือเสียง ambient เมื่อกี้มันหายไปแล้วเดี๋ยวเราลองฟังเพลงดีกว่าอ่ะโอเค ฟังเพลงเบสมีปะทะโอเคครับ กลางโอเค แต่เน้นไปทางเสียงเบสนะเสียงร้องก็พุ่งประมาณนึง แต่ไม่ได้พุ่งออกมาเยอะมากครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ เราไปดูเรื่องเล่นเกมดีกว่า เสียงก็ อุ้ย เสียงดีนะ เสียงทอดกังวานใช้ได้เลยครับ เรื่องที่สำคัญครับ เรื่อง delay ดีกว่าครับ มากดยิง ก็ไม่ delay นะ เอ้ย ไม่ delay ครับ เสียงทงเสียงเท้าก็ได้ยินชัดเจนดีครับ เล่นเกมให้อรรถรสที่ดีกว่านะ ใครที่สนใจหูฟังไร้สายแบบ True Wireless ที่มี Noise Cancelling นะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคนะ มีโหมดให้ใช้ครบๆครับ เสียงก็โอเคฟังเพลงเบสมาดีครับ เวทีเสียงก็ประมาณนึงครับ ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ TWS สอง ตัวนี้ไปใช้คู่กันก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะอ่าเล่นเกมฟังเพลงได้อยู่ครับ อ่ะทดสอบการเล่นเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นครับก็แอบเอาไปเล่นนอกรอบอีกหลายชั่วโมงเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อขัดใจกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะ เริ่มจากจุดดีกันก่อนเลยครับ เรื่องแรกครับ ความแรงและความไหลลื่นต้องบอกว่า vivo ตัวนี้ครับ เล่นเกมลื่นมาก ๆ เลยนะ จะมีแค่บางเกมที่กินกราฟิกหนัก ๆ อันนั้นอาจจะมีเจออาการ frame rate ตกบ้างนะ ข้อที่ต่อมาครับก็คือเรื่อง touching เรื่อง gyro ต้องบอกว่าเสถียรมาก ๆ นะ touching เนี่ยตอบสนองเร็วครับ ไม่มี touch หลุด touch เพี้ยนเลยครับ กดปุ๊บติดปั๊บครับ ส่วน gyro เนี่ยก็สามารถลากเป้าได้ไม่มีงองแง ไม่มีหน่วง ไม่มีอาการ delay อะไรให้เจอเลยครับสำหรับ gyroscope เนาะแล้วก็การจับถือครับ เป็นมือถือที่ไม่บางไม่หนักจนเกินไปครับ หน้าจอขนาดใหญ่พอดีมือครับ ผมเป็นคนมือใหญ่ จับเล่น สี่ นิ้วเนี่ยเล่นแบบสบายๆเลยครับ แล้วก็การจับถือโมดูลกล้องตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกะกะนิ้วมือแต่อย่างใดครับ ก็เล่นเกมได้สบายๆครับ ข้อดีจุดท้ายครับที่ผมรู้สึกได้คือเรื่องการจัดการความร้อนนะ เล่นไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าร้อนจี๋จนไม่อยากจะจับเครื่องนะ ก็มีอาการอุ่นๆตรงแถวนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูจุดขัดใจที่ผมเจอบ้างดีกว่าครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่ต้องหักคะแนนเหมือนกันเนาะ อันแรกเลยครับนี่ลำโพงแบบเดี่ยวเนาะโอ้โห สาย entertainment เนี่ยบอกเลยว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้มากๆครับ แทนที่แบบโอ้โหสเปคมาขนาดนี้แล้วหน้าจอสวยขนาดนี้เนาะ ซี พี ยู ชิปเซ็ตเนี่ยลื่นขนาดนี้เนาะถ้าให้ไอตัวลำโพงแบบคู่มาอีกหน่อยนะ จะ perfect แล้วก็ สิบ เต็มสิบเลยครับ แต่พอเป็นลำโพงแบบเดี่ยวเนี่ย มันเล่นเกมมันดูหนังมันฟังเพลงไม่สะใจครับ เสียงไม่กระหึ่มเลย อันนี้หักคะแนนแบบเต็มๆเลยนะ จุดขัดใจข้อต่อมาครับ ในเมื่อลำโพงแบบเดี่ยวไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยใส่หูฟังเล่น ใส่หูฟังเล่นเกม ใส่หูฟังดูหนัง ใส่หูฟังฟังเพลงอะไรอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์ครับ แต่มันดันไม่มีตัวแปลงแถมมาให้ในกล่องเนาะหักคะแนนอีกสักคะแนนละกันตรงนี้นะครับ สุดท้ายครับเรื่องแบตเตอรี่ครับ ค่อนข้างจะเป็นเครื่องที่กินแบตพอสมควรเนาะอาจที่ผมเล่น พับจี เนาะเล่นกับ Wi-Fi เปิดกราฟิกแบบ smooth ก็เล่น frame rate แบบ หกสิบ frame rate เนาะแล้วก็เปิดเสียงสุดไม่ได้ใส่หูฟัง แล้วก็แสงหน้าจอเนี่ยเปิดที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเล่นไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แบตตัวนี้เนี่ยลดไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะแต่โดยรวมครับเอาข้อดีจุดขัดใจมาบวกลบคูณหารบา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 แล้วก็ยังถือว่ามือถือตัวนี้ครับ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี ตัวนี้นะ เป็นมือถือที่เล่นเกมดีมากๆครับสเปคดีภาพสวยดีไซน์สวยครับ อีกอย่างคือเรื่องกล้องเนี่ยทำได้ดีมากๆเนาะค่อนข้างจะครบเครื่องในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ดังนั้นครับ vivo V ยี่สิบห้า ห้า จี ตัวนี้ส่วนตัวผมผมถือว่าเป็นมือถือที่น่าคบหาอีกรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ย้ำราคาอีกทีครับ vivo ตัวนี้ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ไปหาซื้อได้แล้วครับ ที่ร้านขายมือถือชั้นนำทั่วไปครับ ร้านบานาน่าอะไรก็ตามมีขายแน่นอนครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะ พูดผิดพูดติดขัด พูดนู่นพูดนี่ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรอยากถามเกี่ยวกับมือถือเครื่องนี้ หรือเกี่ยวกับ gadget อะไรก็ตามครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ อย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง เรือเล็ก Channel ของพวกเราด้วยนะ ผมและทีมงานจะได้หา gadget อุปกรณ์ดีๆอย่างนี้มาแกะกล่องรีวิวกันอีกนะครับ และสำหรับเรือเล็กรีวิวคลิปนี้ครับ กับผมนายจอห์นวัตต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ